แก๊สซาลาเปามากระป๋องยาวก็เพราะว่านี่ครับ ตูดของแก๊สซาลาเปา มันบวม
ก่อนที่เราจะเอา กระป๋องแก๊สที่เราไม่ไม่ใช้แล้วไป ทิ้งถังขยะเนาะ ให้ รถเทศบาลมาเก็บเราก็
เออมีของไม้เล่นอีกแล้วครับ ก็คือเจ้านี่ครับ กระป๋องแก๊ส นี่ก็กระป๋องแก๊ส คือว่า สวัสดีครับท่านผู้ชมชาวโลก ป้ากับลุงแหวงตูดเหล็ก พาเลาะพาแอล แอลก็อายุหกสิบบ่ได้แอลฟังตายแล้วนะครับ วันนี้ลุงแหวงก็ มีของมาให้เล่นอีกแล้วครับ ก็คือว่า เออมีของมาให้เล่นอีกแล้วครับ ก็คือเจ้านี่ครับ กระป๋องแก๊ส นี่ก็กระป๋องแก๊ส คือว่าลุงแหวงจะมาสาธิต การถ่ายเทแก๊สจากแก๊สซาลาเปา มาใส่แก๊สกระป๋องยาว แบบนี้ สำหรับสายสายแคมป์สายแคมปิ้งเขาจะรู้กันนะครับเนาะก็ ลุงแหวงจะมาสาธิตให้กับสำสำหรับ สายแคมปิ้งมือใหม่เนาะ เพื่อ ความประหยัด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสาเหตุที่ว่าทำไมเราต้องถ่ายแก๊สกับ จากกระป๋องซาลาเปา มาใส่แก๊สกระป๋องยาว ก็เพราะว่า ตลาดบ้านเรา หาซื้อแก๊สกระป๋อง เฮ้ยแก๊สซาลาเปาแบบนี้มันหาซื้อยากกว่าแก๊สกระป๋องยาวนะครับแก๊สกระป๋องยาวตาม ตามท้องตลาดทั่วไปมันมีขาย ตลาดโลตัสตามต่างจังหวัดจังหวัดก็มีขายแต่แก๊สซาลาเปานี่หาซื้อยากหน่อยนึง ถ้าจะมีก็ช่วงที่เขา ช่วงหน้า high season ช่วงที่เขาท่องเที่ยวกันเนาะถึงจะมีแก๊สซาลาเปานะ หรือ ถ้าจะไปหาซื้อก็ต้องไปหาซื้อตามร้าน outdoor ที่เขาขายอุปกรณ์แคมปิ้งทั้งหลายนะครับ แต่ว่า ใน Lazada ใน Lazada ใน Shopee อะไรก็มีขายแต่เราต้องต้องสั่งมาบางทีเราไปตามตามต่างจังหวัดแล้วแก๊สเราหมดใช่ไหม แก๊สเราหมด เราหาซื้อไม่ได้อย่างเงี้ย เราก็ จำเป็นต้อง ใช้แก๊สกระป๋อง แต่สาเหตุอีกหลักอีกอันหนึ่งที่ลุงแหวง ต้องถ่ายจาก แก๊สซาลาเปามากระป๋องยาวก็เพราะว่านี่ครับ ตูดของแก๊สซาลาเปา มันบวม ไอ้ครั้นเราจะทิ้งก็เสียดายแก๊สเสียดายแก๊สในกระป๋องนะครับเนาะก็เลยจะ เอามาถ่ายเทลงในกระป๋องยาวก่อน อุปกรณ์ที่ลุงแหวงจะเอามาถ่าย เทแก๊ส ซาลาเปาใส่กระป๋องยาวก็มี มีก็มีอยู่สองชิ้นครับ ก็คือตัวนี้ครับอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ที่ใช้กับแก๊ส กระป๋องยาว เวลาเราจะ ใช้เตาแก๊สแบบนี้เนาะ เราก็เอามาใส่ นี่ครับ อ่าเป็นหัวแก๊สพกพาแบบนี้ อ่า แล้ว อุปกรณ์อีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวนี้ ก็เป็นอ่าอะแดปเตอร์ที่จะเอามา พ่วงต่อกับ อะแดปเตอร์ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้อีกทีหนึ่ง เพื่อที่จะ เอามา เชื่อมต่อเข้ากับ แก๊สซาลาเปานะครับ แต่ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะ
เทแก๊สจาก แก๊สซาลาเปามาใส่แก๊สกระป๋องยาวนะครับเราต้องเอาก็แก๊ส กระป๋องเอ้ยแก๊ส ซาลาเปาไปตากแดดไว้สักพักก่อนให้มันอุ่นนะ ก็หลักการวิทยาศาสตร์ยังไงนี่ก็ลุงแหวงก็อธิบายไม่เป็นเนาะก็น่าจะ ให้มันขยายตัวหรืออะไรประมาณนี้แหละเนาะ เสร็จแล้วของที่เราจะเอามา รับแก๊สจาก แก๊สซาลาเปาถังจาก จากถังแก๊สซาลาเปาเนาะ เราก็ต้องเอาไป ใส่ในช่องฟรีซให้มันเย็นคือให้ให้อุณหภูมิมันต่ำกว่า ต่ำกว่า ถังแก๊ส ซาลาเปานี้ หรือไม่งั้นก็ เป็น น้ำแข็งก็ได้น้ำเย็นน้ำเย็นพอดีลุงแหวงแช่แช่น้ำแข็งไว้ ไว้ ให้มันเย็น แล้วเอากระป๋อง แล้วเอากระป๋องนี้มาแช่ไว้ แล้วเราก็เชื่อแล้วเราก็เอาอุปกรณ์ ที่เราจะเอามาถ่ายเท ใส่เข้าไป เขาเรียกอะแดปอะแดปเตอร์เนาะ อะแดปเตอร์ตัวนี้เดี๋ยวลุงแหวง จะใส่หาลิงก์ ใน ลาซาด้า ไว้ให้นะครับ ถ้าใครอยากได้เอามาเอาไว้ถ่ายเท แก๊สนะครับ คือว่าซื้อมานานแล้วจำไม่ได้ว่าแล้วว่าราคาเท่าไหร่ กับตัวนี้เหมือนกัน ตัวนี้รู้จำได้ว่า ชุดนี้ จำได้ว่าน่าจะประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทเนาะ อันนี้ก็มีใช้มาหลายปีแล้ว ใช้ประจำกับ เตาแก๊สตัวนี้ อ่ะ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามา ถ่ายแก๊สกันเลย ก่อนอื่นก็ หมุนตัวนี้เข้าไป ยังไม่ต้องหมุนแน่นนะครับ เราค่อยใส่ตัวนี้ลงไปก่อน คว่ำลง แล้วก็ ล็อก นี่ครับ โดยการคว่ำ ลงแล้วก็เอา แก๊สกระป๋องยาวแช่ลงไปใน น้ำเย็น ที่มีน้ำแข็งอยู่ ก็ข้อควรระวังก็ทำในที่โล่งแจ้ง แล้วก็อย่าให้มี ประกายไฟนะครับ ก็รอจนกว่าว่า แก๊สซาลาเปาทางนี้มันบวมแล้วเนาะ ใช้ไปเดี๋ยว อันตราย แล้วก็เดี๋ยวลุงแหวงจะมี จะแนะนำวิธี กำจัด กระป๋อง แก๊สยังไง เวลาเราไปทิ้งแล้วจะไม่ได้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้อื่นนะครับ บางทีเขาเอาไป บางทีพนักงานมาเก็บขยะขยะ แล้วเขาจะมีการ รถที่เก็บขยะเขาจะมีการบีบอัดขยะ ถ้าเกิดเรากำเอาไปทิ้งลงถังขยะแล้วเราไม่ได้ ไม่ได้ทำให้มันปลอดภัยก่อน จะเป็นอันตรายต่อ เจ้าหน้าที่พนักงานที่มาเก็บขยะได้นะ เดี๋ยวรอรอ ปล่อยแก๊สจากตรงนี้ลงไปถังเอ้ยลงไปกระป๋องยาวให้หมดก่อน แล้วลุงแหวงจะบอกวิธีว่า กำจัด ยังไงให้ปลอดภัยนะครับ ในระหว่างที่เรารอให้ แก๊สจากกระป๋องซาลาเปาลงไปที่ แก๊สป๋องยาว หมดเราก็เดี๋ยวลุงแหวงก็จะมาอธิบายว่า ก่อนที่เราจะ จะเอา แก๊สกระป๋องยาวที่เราใช้แล้ว แล้วเราเอามา ใช้ซ้ำอีกครั้งหนึ่ง จริงๆอ่ะ จริงๆที่ข้างกระป๋อง <laughs> เขาบอกว่าห้ามบรรจุแก๊สซ้ำนะครับ แต่แล้ว ก็คนไทยอ่ะเนาะ ก็เอามาใช้ซ้ำ ก็เราเอามาใช้ซ้ำ ก็อย่าใช้ซ้ำนาน เอามาใช้สัก สองสามครั้งที่ แล้วเราก็ทิ้ง ก่อนที่จะเอามาใช้เราก็ต้องหา ดูสังเกตดู ว่า กระป๋องที่เราจะเอามาใช้ซ้ำมันบุบสลายไหมมันมีความ สมบูรณ์ไหม อย่างนี้นะครับ แล้วเมื่อมันใช้ได้เราก็เอามาใช้ต่อ สักสองสามครั้งแล้วก็ทิ้งนะครับ ครับ น่าจะหมดแล้ว แต่ยังได้ยินเสียง ยังได้ยินเสียงชิงยิงชิงอยู่ แล้วทำไงต่อถอดออก แล้วก็ปล่อยปล่อยแก๊สจากนี่ให้ออกให้หมดนะครับ นี่หมดแล้วเดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปกำจัด กำจัด แก๊สไอ้ ซาลาเปานี้ ก่อนที่จะทิ้งนะครับ นี่เราหมุนออกก่อน ถ่ายเทแก๊สเรียบร้อยแล้ว เราก็เช็ดให้แห้งนะครับ เช็ดกระป๋อง ให้แห้งเพื่อไม่ให้มันเกิดสนิม เมื่อ คลิป ก่อนหน้าโน้นน่าจะเป็นปีแล้วน่าจะผ่านมาเป็นปีแล้วเนาะลุงแหวงก็เคยสาธิต วิธี ถ่ายแก๊สจาก ถังแก๊สปิกนิก มาลง ถังแก๊สกระป๋องยาวเล็กๆแบบนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวถ้าใครเดี๋ยวลุงแหวงจะใส่ลิงก์ ไว้ มุมจอ ด้านด้านไหนอ่ะด้านนี้เนาะใช่ไหม <laughs> มุมจอด้าน ด้านขวาของท่านผู้ชมของชาวโลกได้ดูให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะลองเอามาชั่งดูว่า เติม แก๊สไป เท่าไหร่ อ่า ได้อยู่ประมาณ สามร้อยสามสิบ เอ้ยสามร้อยสิบบวกกับ บวกกับไอ้ กระป๋องที่มีน้ำหนักเดิมอยู่แล้วอีกประมาณร้อยสิบก็ก็พอดีนะครับเนาะ ไม่ไม่เยอะเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปเพราะว่าเพราะว่าแก๊สกระป๋องนี้มัน มันก็ใช้ไปแล้วเนาะ ก่อนที่เราจะเอา กระป๋องแก๊สที่เราไม่ไม่ใช้แล้วไป ทิ้งถังขยะเนาะ ให้ รถเทศบาลมาเก็บเราก็ เจาะ เจาะรู เจาะรูให้ ที่มีแก๊สอาจจะค้าง อยู่ในกระป๋อง ก่อน ก่อนที่จะเอาไปทิ้งนะครับ เพื่อความปลอดภัย
ครับผม ก็จบ ไปแล้วสำหรับวิธีการ ถ่ายเทแก๊สจาก แก๊สซาลาเปาไปลง แก๊สกระป๋องยาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าหาก เพื่อนๆคนไหน ดูแล้วเห็นว่าถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่องลุงแหวงตูดเหล็กพาเลาะพาแอวด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนสวัสดีครับ